โอเคครับสวัสดีครับผมโบ๊ท DFast นะครับวันนี้ ผมมาจูน รถให้ น้องกิตนะครับ กล่องเมกาฟอสนะครับใส่เชฟ6เกียร์ นะครับ นี่นะครับน้องกิต
แรงครับแรงลองได้ครับ
เซตทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเบิ้ลตัดแล้ว ดูตอนวิ่งกันครับ โอเคจี๊ดจ๊าดสาจ้าน เพื่อนๆคนไหนสนใจติดตั้งกล่อง DFast เมกาฟอสติดต่อผมได้เลยนะครับผม โบ๊ท DFast ขอบคุณมากครับ